คุณหนูไว้เถอะนะครับนะ
ลีเป็นคนเลวขนาดนี้ คุณหมอยังว่า ลีเป็นคนดีอีกแล้วคะ
คุณหนูครับ คุณนุเคยจำที่ผมบอกคุณนุได้ไหม คุณหนูแบบเป็นคนซื่อ โอเค อาจจะเคยทำผิดไปบ้าง แต่ก็ไม่ใช่เป็นความผิดที่ร้ายแรงอะไรนะ อาจจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ อย่าสิ้นหวังกับชีวิตนะครับคุณหนูครับ
อย่าเรียกลีว่าคุณหนูเลยค่ะคุณหมอ เรียกลีว่า อีลีลาคนเลวคนอกตัญญูยังไงก็ได้ ลีได้รับกรรมสะสมแล้ว แม่ก็ตาย คุณหญิงก็มาป่วยหนักอีก คุณลีคนเดียวยังไม่เป็นอย่างนี้ ทำไมอะคะ ทำไม ทำไมไม่ให้ลีตายแทนแม่ ไม่ให้ลีตายแทนคุณหญิง ทำไมอะคะลีอยากตาย
ไม่เอานะนะนะไม่เอาไม่เอา นี่อย่าคิดอย่างนั้นสิครับนะคุณหนูคุณหนูคุณลีลานะ ว่าค่อยๆคิดค่อยๆทำไปเนี่ยนะ หมอเชื่อเลยว่ามันจะต้องผ่านพ้นไปได้ด้วยดีจบลงด้วยดีนะนะเชื่อหมอนะนะ ใจเย็นๆนะ
อุ้ย อุ้ย ดังน้อยเร็วๆสิไม่ได้เดินบนแคทวอล์กนะเว้ยมาทำสำอางอยู่ได้โถ่เอ้ย เออ นี่จะบ้าเหรอเอาไปทำไมไอ้ของพวกนี้เอาไปทำไมให้มันหนักเปล่าๆฮะไปหาซื้อที่อื่นเอาแต่ของใหญ่ๆที่จำเป็นไปได้ไหม
แกจะพาฉันหนีไปไหน ฉันกลัว
น้อย เฮ้ยอย่าร้องไห้ไปเลยนะฮะ บอกแล้วอยู่กับพี่ศักดิ์มันต้องอดทนข้าบอกแล้วอยู่อย่างเสืออดอย่างหมาฮะเมืองไทยมีตั้งเยอะแยะหนีไปที่ไหนก็ได้อ่าหรือจะรอให้ตำรวจมาลากคอไปเข้าตาราง
มาจับเราทำไมอ่ะคนฆ่ากันชกกันตั้งเยอะตั้งแยะไม่ไปจับเราไม่ได้ฆ่าใครขโมยของใครซะหน่อยอ่ะ
ก็นั่นน่ะสิเอ็งพูดงั้นก็ถูกนะ แล้วนี่คิดดูดิเราอ่ะไม่ได้เคยไปโกหกหลอกลวงชาวบ้านแต่พวกนี้มันชอบหาว่าเราโกหกหลอกลวงมันผิดด้วยหรือไงวะฮะเยี่ยทำให้เอียแก่คนหนึ่งมีความสุขไม่เหงาฮะใครเครียดอ่ะเออ ฮะแต่ช่างไปเถอะเบื่อแล้วขี้เกียจอยู่ ไปซะ ไปซะดีกว่าเนะตัดบท <laughs> เชิดรถหนีไฟแนนซ์มาเลย คิดดูมาทวงทุกเดือนตามมาทวงทุกเดือนฮะทวงบ้าทวงบออะไรไม่ไว้ใจเฮ้ยจะหนีไปตามมายึดไม่ทันเลย <laughs>
ไปจริงเหรอ
โอเค เอ็งอยู่ก็ได้นะขนมาถึงขนาดนี้แล้วตัดสินใจอยู่ก็ไม่เป็นไรนะ ฮะฮะแล้วเปียแชร์ได้ด้วยไม่ใช่เหรอฮะ ไอ้
จริงด้วย
ละลื่นขึ้นมาใช่
ตายแล้วฉันยิ่งเกลียดอีพวกตลาดมันอยู่ดีเหมือนกันฮ่าฉันจะหนีแชร์มันไปซะเลยให้มันรู้จักอีนางน้อยไว้บ้าง
นั่นน่ะดิ อืม คนป่วนสายฟ้าเร็วๆนี้เอแพค นี่
ย่าตอนย่า
นี่ทีนี้มันจะลืมไอ้สักกับนางน้อยไม่ลงไปทั้งบาง
ปีศาจ
สองสี่เก้าเก้าอันธพาลครองเมือง
ครับ ผม ผมอยากพูดกับคนไข้โคม่าแบบ แบบเหมือนในหนังนะครับ แต่ผมก็ไม่นึกเลยว่า คุณหญิงก็ทำให้ผมพูดจนได้ คุณหญิงตื่นสิครับ คราวนี้คุณหญิงเล่นแรงไปแล้วนะครับ คุณหญิงครับคุณคุณหญิงลุกขึ้นมาเดินตัวปลิวเหมือนทุกๆครั้งสิครับ คุณหญิงทะเลาะกับผมก็ได้ สิครับ คุณหญิง
คุณลีลาครับ กาแฟ ไปนอน ป้านวลครับ ผมว่าเดี๋ยวให้ป้านวลกลับบ้านไปพักผ่อนก่อนดีไหมครับ เดี๋ยวผมให้สมรักมารับ เพราะถ้าเกิดป้านวลเป็นอะไรไปอีกคนหนึ่งอะ ผมก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วนะครับ
โอ้โหคุณหนู นวลจะไปพักผ่อนได้ลงคอยังไงล่ะคะ คุณหนูอาการเป็นอย่างนี้ นวลข่มตาไม่ลงหรอกค่ะ นวลอยากจะเข้าไปอยู่เป็นเพื่อนคุณหนูอะ โถอยู่คนเดียวน่าเหงาแย่เลย
ป้านวลต้องเข้มแข็งสิครับ จะได้ส่งแรงใจไปช่วยคุณย่าไง
จริงสินะคะ งั้นพรุ่งนี้เราไปหาพระวัดข้างบ้านเราดีไหมคะให้ท่านช่วยนั่งสมาธิแล้ว ช่วยคุณหนูด้วยอีกแรงหนึ่งดีไหมคะ
ดีสิครับป้ามันช่วยได้กำลังใจเยอะเลย
นี่ นี่คุณย่าฟื้นแล้วครับคุณหมอ
ยังครับ อาการยังทรงอยู่แต่ก็ดีนะครับไม่มีอาการอื่นแทรกซ้อน
โอ้ยคุณหนู
อืม เออผมว่าตอนนี้เราก็ได้แต่รอนะครับเพราะว่าตอนที่เรารอนี่น่าจะให้ป้านวลกับคุณหนูเดือนเนี่ยเออ คุณคุณลีลาเนี่ยให้กลับบ้านอาบน้ำอาบท่านะครับพักผ่อนหลับสักงีบหนึ่ง โดยเฉพาะคุณลีลานี่เหนื่อยตั้งแต่เช้าแล้วใช่ไหม <laughs> ยังแต่งชุดไทยป๋ออยู่เลยนะไปเปลี่ยนให้สบายเนื้อสบายตัว เรายังต้องลุยกันอีกเยอะเลยนะ
แต่ลีอยากอยู่เฝ้าคุณยายนะคะ คุณหมอให้อยู่เฝ้าต่อเถอะนะคะ
ถ้าคุณหนูลีไม่ยอมกลับไปเนี่ยนะ คนข้างๆเขาก็ไม่กลับด้วยนะ สงสารคนแก่ นะ ทรมานกันเลยงอมเลยเห็นไหมเนี่ย เออคุณนุผมว่าเดี๋ยวคุณนุ
ครับผม
ขับรถพาสาวๆนี่กลับไปดีกว่านะแล้วทางนี้ถ้ามีอะไร เร่งด่วนได้ผมเดี๋ยวโทรตามเอง
ผมว่าเดี๋ยวผมโทรให้สมรักมารับไม่ดีกว่าครับ ผมจะได้อยู่เฝ้าคุณย่าด้วย
คุณนุนั่นแหละครับต้องเป็นคนพาสองสาวนี่กลับไปเองต้องเป็นคนคุมไปไม่งั้นท่าทางไม่ยอมกลับแน่ๆนะ อ่ะทางนี้ไม่ต้องเป็นห่วงแล้วกันนะครับไว้ใจผมเถอะ ผมก็เป็นห่วงคุณหญิงพอๆกับทุกทุกคนเหมือนกันนะ ไอ้รู้ไม่ไว้ใจผมเนี่ย
ครับ ผมไว้ใจคุณหมอ
อืม
มาแล้ว มาแล้ว
รอนะครับ แล้วนี่ทำไมยังไม่นอนกันอีกอะ
พวกเราเป็นห่วงคุณหญิงท่านนะคะ
เห็นพวกคุณคุณไปเฝ้าอาการไม่โทรศัพท์มาสักทีพวกเราก็นอนไม่หลับกันเลยรออยู่อย่างนี้ละค่ะ
ครับเออคุณหญิงเป็นไงบ้างครับ
คุณหญิง คุณหญิงท่านยังไม่ฟื้นเลย
แกมันแล้ว คนแล้ว สะใจอ่ะ แม่จ๋า แม่ ดาราคะ คุ้มครองคุณหญิงดาราวดีด้วยนะคะ ถ้าอยากได้ชีวิตมาเอาชีวิตของลีไปแทนเถอะนะคะ ลียอมตายแทนเพื่อคุณหญิงนะคะ ลีมันคนแล้ว ลีไม่มีใครอีกแล้ว เอาชีวิตลีไปแทนชีวิตคุณหญิงเถอะนะคะ โปรดนะคะ
ทำไมคุณไม่กินอีกล่ะครับ เดี๋ยวคุณจะไม่มีแรงนะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ อยู่ค่ะค่ะ คุณอนุคะ คุณหมอตุ่นค่ะ
ฮัลโหล ครับ ครับ ขนาดนั้นเลยครับ ครับเดี๋ยวผมจะรีบไปเดี๋ยวนี้ครับ
คุณยายเป็นไรคะคุณนุ คุณนุบอกมาสิคะ
คือ คุณหมอเขาตัดสินใจจะผ่าตัดหัวใจคุณย่าแล้วครับผมต้องรีบไปเซ็นยินยอม
ฉันไปด้วยนะคะ
โทษครับป้านวล
เออ คุณนุคุณนุขานี่ไปไหนอ่ะ
เอ๊ะหรือว่า คุณหญิงต้องผ่าตัดหัวใจค่ะคุณป้านวล
พระช่วย
โอ๊ยแต่
โอ๊ย คุณหนูคุณหนูขอ
ไว้ไว้ไว้อุ้ยป้านวล
เพลินสมรักน้าแสงมาช่วยกันหน่อยแล้ว
เสร็จแล้วครับ
ขอบคุณมากนะคุณนุ แล้วต่อจากนี้เนี่ยก็ขอให้ปล่อยเป็นหน้าที่ของผมนะ เพราะผมเป็นหมอ และผมเป็นหมอที่จะทำหน้าที่นี้อย่างเต็มกำลังเลย อืม
คุณหมอตุลวิทย์คะ ห้องผ่าตัดพร้อมแล้วค่ะ
เห็นไหมครับ วันนี้ผมไม่ใช่หมอตุ่นธรรมดาแล้วแต่วันนี้ผมคือนายแพทย์ตุลวิทย์ศัลยแพทย์มือหนึ่ง ผมต้องทำได้เชื่อสินะ
ครับ ผมเชื่อครับว่าหมอต้องทำได้
อืม
คุณย่าท่านจะได้รู้ว่าเราเข้มแข็ง ท่านก็จะได้เข้มแข็งเหมือนเราไง
ไม่ยืนจูจี้อยู่ตรงนี้เองเหรอ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ